เมื่อเราไปเยี่ยมกูโบเนี่ย ชาวกูโบจะรู้จักเราไหม คนเป็นไปเยี่ยมกูโบนี่คนที่ตายไปแล้วอะนะคนที่ตายไปแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะรับรู้ได้ไหมว่าใครไปเยี่ยมกูโบ สิ่งที่เราทำมาเพราะสิ่งที่เราทำนี่มันมีเหตุผลทั้งหมดถ้าหากว่ามันไม่รู้สึก ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเนี่ยเราก็จะไม่ทำในอิบาดัตในกิจกรรมนั้นนะเพราะมันไม่ส่งผลใดๆทั้งสิ้น แต่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามีหะดีษรายงานชัดเจนเลย ว่าชาวกูโบเมื่อเขาไปเยี่ยมเหมือนกับเราไปเยี่ยมเขาตอนที่เขามีชีวิต เขามาบ้าน พาของหวานมาพาของกินมาเราเป็นเจ้าบ้านรู้สึกมีความสุขเลยก็ดีใจก็พาของมากว่าก คนที่เสียชีวิตก็เช่นกัน นะมีซอฮาบะห์ท่านท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยารอซูลุลลอฮ์ฉันจะไปเดินทางออกหมู่บ้านเนี่ยแต่ฉันผ่านกูโบฉันพอที่จะมีคำพูดที่จะพูดกับชาวกูโบได้ไหมยารอซูลุลลอฮ์ มีไหมรอซูลุลลอฮ์ที่ฉันสามารถเล่นกับผู้ตายได้อะแต่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามีสิ ให้สลามแก่เขาสิ อันนี้ไงแสดงว่าเราสามารถที่จะเขาเรียกว่ามีการเขาเรียกว่า สื่อสารหรือการ เขาเรียกปฏิสัมพันธ์กับผู้ที่คนที่เสียชีวิตไปแล้วโดยผ่านดูอาและคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราอย่าปล่อยทิ้งกูโบปะหมาของเราเราอย่าปล่อยทิ้งกูโบอาจารย์และคุณครูของเราแบบไม่ใยดีพี่น้องครับเพราะเขาสามารถที่จะรับรู้ได้ ไหนล่ะ หะดีษรายงานโดยอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ ท่านกล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าเพื่อนะ มามินอะฮัดินยะมุรรุบิกับรินอะคีฮิมุมิน ไม่มีคนใดที่ผ่านไปที่สุสานพี่น้องของเขา ที่เป็นผู้ศรัทธา ก็คือเราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาเป็นพี่น้องกันหมดนะพี่น้องครับ กานายะริฟุฮูฟิดดุนยาเมื่อตอนอยู่บนดุนยานี้เราก็รู้จักมันมันก็รู้จักเราก็เรียก ต่างคนต่างรู้จักกันนะ ฟายุซัลลามุอะลัยฮิ และผู้ที่มีชีวิตนี้ให้สลามแก่เขา ให้สลามใครให้สลามกูโบ อิลลาอารอฟาฮูนบีบอกว่าคนที่อยู่ในกูโบนั้นรู้ว่านี่คือใครให้สลามพี่น้องครับ นี่ไงคือเราไปกันทุกสุขอะ นี่ไงคือเราไปกันตลอดทุกกิจกรรมที่ว่ามันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งเสริมอย่างเช่นวันรายอเราดีใจเราอยากให้ชาวกูโบดีใจด้วยเพราะเขาคือพี่น้องของเรา พอท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาดูอาท่านจะไม่ทิ้งคนที่เสียชีวิตไปแล้วในดูอานั้นๆจะควบคู่กันไปผู้ที่มีชีวิตและผู้ที่เสียชีวิตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาต ใช่ละพอเราจะไปอยู่จุดนั้นเช่นกัน ถ้าเขาถามว่าทำไมที่มัวอยู่กับเรื่องนี้เองมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้เองเพราะนั่นคือปลายทางของผมปลายทางของพี่น้องทุกคน เราไม่ใช่อยู่นี้ท่าวอนนะพี่น้องครับนั่นคือปลายทางของเราเราก็เลยต้องเตรียมในเรื่องของปลายทางนี้เพื่อให้ลูกหลานของเราไม่ทิ้งเรา เมื่ออย่างท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกูโบนบี สำหรับผู้ที่ไปมักกะนะไปมักกะข้าไปมะดีนะห์24 ชั่วโมงแย่งชิงข้าไปเยี่ยมนบี และข้างกูโบนบีก็จะมีกูโบอบูบักรกูโบอุมัร24 ชั่วโมงทุกคนอยากจะเข้าไปสลามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอหลังจากละหมาดซุบฮีแย่งชิงเข้าไปลาวไปไหนไปกูโบบาเกะ ไปเยี่ยมใครล่ะไปเยี่ยมซอฮาบะห์ ไปเยี่ยมใครอะกูโบอุสมานรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุฟาติมาฮ์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮาอิบรอฮีมรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุฮาลิมาตุสซะอาดียะห์อิหม่ามมาลิกอยู่ที่กูโบบาเกะทั้งหมดพี่น้องครับนี่ไง ไปเยี่ยมพวกเขา วันนี้ในเมื่อเราสอนลูกหลานก็เราไม่ทิ้งเราเสียชีวิตไปแล้วลูกหลานของเราก็จะเยี่ยมกูโบเรา แต่ถ้าวันนี้เนี่ย กูโบตัวชายเราบรรพบุรุษของเราไม่รู้เลยแน่นอนทีเดียววันไหนที่เราเสียชีวิตลูกหลานของเราก็ไปแค่เพียงฟังเลยก็ทิ้งห้างไม่รู้เลยเขาก็ถามว่ากูโบป้าชายอยู่ไหนอ่ะแต่ชีมัว <laughs> นาว่าลังต้นยางนี้มึงแต่ไม่รู้ว่ากูโบไหนแล้วเพราะไม่ได้ใส่ใจ เราไม่ได้ใส่ความคิดให้กับเขา ในประเด็นถึงเรื่องของการเป็นห่วงเป็นใยกับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วพี่น้องครับ